สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมนะครับไอเจกันครั้งนึงนะครับ ก็บ้านผมได้ตกแต่งให้มันเป็นสองชั้นแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ บ้านผม โดนไฟทีนี่ ทะลุไปถึง <laughs> ป่าไม้นู่นเลย ผมนี่ต้องตัดไม้ทั้งคืนเลยนะครับ ดูนู่นสิครับ ป่าโล่งเลย ป่าโล่งเลย ไอ้เจ้าซอมบี้ ฉันมือเปล่าตีแก ฉันมือเปล่าตีแก ชักช้า ชักช้า ชักช้าดีมาดิมาดิ มาดิ มาดิโอ้ คลิปนี้ผมก็จะมาทำฟาร์มกันนะครับ โอเค ผมต้องหาซีก่อนที่ผมว่าบ้านผมมีซีอยู่นะ โอเค เอิ่ม ฟาร์มผมอาจจะเล็กๆนิดหน่อยนะ เดี๋ยวผมขอไปตัดไม้แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวถ้าว่างผมก็จะมาขยายฟาร์มหน่อยนะครับ รู้สึกว่าไม้โอ๊กจะหมดแล้วมั้ง ผมกะจะทำฟาร์มไม้โอ๊กอยู่นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำเลยนะ โอ้โห แค่หมดแล้วเนี่ย ไม่ถึงไม้โอ๊ก โอเค ตัดต้นไม้ก่อน เดี๋ยวไม่มีที่กิน ไม่ใช่ ก็รู้สึกว่าอาหารผมจะขาดแคลน ก็เลยหันมากินพวกผักผลไม้อะไรแทนนะครับ โอเค บล็อกไป กินอาหารก่อน แค่หมดแล้วเนี่ย นี่ โอเค ต้องขุดไม้ โอเคนะ ต้องขุด ต้องขุด ไม้นี่ไม่น่าเอาเยอะนะ ผมแค่จะเอาทำเป็นกรอบนะครับ เอาไปสักเซตหนึ่งเนี่ย เซตหนึ่งนะครับ ขอตัวไปตัดไม้แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ตัดไม้มาประมาณสักหนึ่งเซตแล้วนะครับ น่าจะพอมั้ง น่าจะพอนะ จากนี้ไปไหนเจ้าวัว เจ้าวัวแสนสุข เจ้าสุขแสนวัว อยากได้แครอทมาปลูกจุงนะครับ โอเคประมาณนี้ ใกล้มืดแล้วนะครับ เราก็ไปนอนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำ แป๊บนึง เก็บของก่อน หลังจาก part นี้ไปผมก็จะทำพวกฟาร์มหรือว่าพวกข้าวอะไรไหม ไม่ใช่ข้าวดีลืม ทำพวก เราค่อยพูดแล้วกันนะ เอ่อ ตอนนี้ต้องทำที่ขุดเอาเป็น เหล็กเลยนะครับ โอเค บ้านรวย นะฮะ หลับดี จะรออะไรล่ะเนาะ เอ่มผมชอบทำฟาร์มแบบ ไม่รู้ว่าทุกคนจะทำแบบผมไหมนะ แต่แบบผมมันเปลืองแบบว่าเปลืองไม้มากเลยทำฟาร์มแบบนี้ ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน นะ เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ด่วนเลย ความกว้างน่าจะประมาณนี้นะ โอเคประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะหาล่ามอนเพื่อเอาพวกแครอทอะไรประมาณนั้นนะ หรือหมู่บ้านวิลเลเจอร์นี่มันจะไกลขนาดไหนผมอยากรู้มาก โอเคช่างมันไปก่อน เอาเป็นพวก ไม้แล้วกันนะครับ เอาข้างๆบ้านนี้เลย ขุดไปนะครับ ขุดไป โอเค โอเค เออตกบล็อกไปตกบล็อกไป ประมาณนี้นะครับสูตรของผม โอเคแล้วก็ขุดตรงนี้นะฮะ จะวางทับทำไมเนี่ย จะวางทับทำไม อืม โอเค ต่อไปเรื่อยๆมันก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ ผมก็แอบตรงนี้หนึ่งบล็อกโอเค ต่อไปนะครับ ทำไมว่าผมชอบทำแบบนี้นะครับไม่ใช่อะไรหรอกมันสวยดี ไม่ใช่อะไรหรอกมันสวยดี พูดแบบหน้าด้านๆหรือกู นั่นนึง เห็นไหมครับทำไมผมถึงตัดมาหกสิบสี่บล็อกนะครับ ทุกคนน่าจะรู้กันได้แล้วนะครับว่าทำไมผมตัดมาหกสิบสี่บล็อก โอเค แล้วก็วาง ดิน แล้วกูจะทุบออกทำไมวะ เออโง่ว่ะกู โง่ว่ะกูเนี่ย เชอะ ถึงกับเชอะกันเลยทีเดียว โถ่เอ้ย โถ่เว้ย เหมือนจริงๆไอ้พวกนี้เนี่ย เราต้องไปตักน้ำก่อนใช่ไหมครับ ถึงแบบว่า ทำอะไรถูก แต่ข้างๆผมเข้ามาปูดินเพิ่มแล้วกันนะครับ ตรงนี้ยังไม่ว่างเลย ก็ช่วงนี้ก็คงยังสอบเหมือนเดิมนะ แป๊บนึงไปตักน้ำก่อน หรือว่าเราจะทำรั้วก่อนดี ทำรั้วก่อนดีนะ ทำรั้วก่อนนะครับ แป๊บนึง อันนี้หนึ่งอัน อันนี้เอามาเยอะๆเลย ไม่รู้ว่าจะเยอะพอเลย แค่นี้มั้ง อ่ะให้ชิบหายแล้ว งั้นก็ปิดไป จบสับ นี่นี่ สามมา หนึ่งสองสาม ประมาณนี้ปะ อือหือจะมาก ลูกค้าเยอะๆเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคก็ไม่เยอะอยู่นะ อ่ะสามสิบอันพอแน่ อ่ะเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอเค ตามต่อ อืม ประมาณนี้ อ่า ไง อืม ประมาณนี้ดิ อืม ก็ประมาณนี้นะสอนผม เจ็บ พอแน่รั้ว ต้องไปทำเปิดประตูสองอันเลยเลย นะ ประมาณนี้เหลือซะด้วย ใช้ไม้สิ้นเปลือง ช่วยไม่ได้นะครับ เก็บไว้แล้วกัน อันหนึ่ง เก็บพวกดินไว้ ไม้นี่ต้องใช้สองอันใช่ไหมจะขาดได้ ไหมอ่าใช่ด้วย น้ำไม้หมดพอดีใช่ไหม โอเค ถือว่าก็ตัดมาพอดีพอดีนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะอะไรมากมาย ประมาณนี้แล้วก็ไปตักน้ำก่อนนะครับ จำได้ว่าผมมีถังน้ำอยู่นะ นี่ไง ถังน้ำผมน่าจะลาดไม่เยอะหรอกมั้ง ทำแค่นี้เอง ตรงนี้ตรงเดียวก็กระจายถึงแล้วทั่วแล้วนะครับ เออ ค่ะ ประมาณนี้ ผมมี sugar cane นี่นี่หว่าลืม งั้นผมจะปลูกตรงนี้นะ sugar แป๊บนึง ตรงนี้นะครับ sugar cane จึบ จึบตรงนี้ ผมจะปลูก sugar cane สี่ที่นะครับแต่ผม sugar cane สามอันเอง โถ่เอ้ยนะครับ จึบ ประมาณนี้มั้ง จึบ จึบ จึบโอเค นะครับ ขุดไปนะครับ จึบ ที่เหลือก็ไปหาซีใช่ไหม ได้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  ต้องใช้ทางในการหาซีทุกคนเอาไปเลียนแบบได้นะครับ อย่างนี้มั่ง เฮ้ยวางผิดวางผิดวางผิดพังถูก โอเคประมาณนี้ ผมได้ซีดเลย เป็นอะไรที่เชี่ยที่สุด ซีดอยู่ในกล่องผมก็มีนะ แต่ว่า มัน น้อยเกิน โอเค ประมาณนี้ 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 ตรงนี้เหมาะเลย มีซีดไหมโอ้โห ไม่ได้เลย อันตรงนี้ ไม่ได้อีกว่ะ ปลูก ปลูกเท่าที่มีแล้วกันนะฮะ ขี้เกียจหาซีดมากเลยพูดตรง กินข้าวก่อน หิว นะครับ ซีดอยู่ในบ้านผมว่าผมมีพอสมควรอยู่นะ เจ็ดอัน นี่เหรอพอสมควร โอเค เอา sugar cane มาด้วย อ่า ประมาณนี้ ปลูกดิ รออะไร สี่ห้า ประมาณนี้ ได้แค่นี้นะครับ ตามใจตามใจ ประมาณนี้ อือหือ แต่ว่ามันต้องใช้ซีเต็มอ่ะนะ ผมขอตัดคลิปไปหาซีแป๊บนึงนะครับ โอเค ตัดซีตั้งนานกูจะเห็น โถ่เอ้ย เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ แต่ว่าผมอยากตกแต่งเพิ่มว่ะ ตกแต่งเพิ่มอีกหน่อยได้ไหม อีกสักหน่อยแล้วกัน อีกสักหน่อย อีกสักหน่อย เออมีแถมไข่ให้ด้วยนะ มันนั่งจะเอาอะไรดีวะ ลืม รั้วรั้วรั้วจำได้ว่าอ่าแถวนี้แถวนี้ จึบ ตกแต่งเพิ่มสักหน่อย ตรงนะ อืมโอเค หนึ่งสองนี้ ต้องการปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้พอดีเลย พอดีเลย แป๊บนึง มี อืม ประมาณนี้ โอเค